สวัสดีครับ ครับวัยรุ่นสายฟรีโจโจนะคะผม ก็มาอยู่กับดากอนเคนทีวีนะคะ เป็นช่องใหม่ งั้นก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โจโจสายฟรีตอนนี้ผมก็มาเล่น เออ map ที่มัน ชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่เหมือน map นี้เหมือนมีคนรีวิวไปแล้วนะฮะ โอเคครับ เราจะมาเล่นกันเลย เป็น map แรกที่ผมจะเอ่อรีวิวนะ ที่จริงมาคำไม่ได้เรียกว่ารีวิวมาเล่นนะฮะ มาเล่น โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู บอกเลยว่าวันแรกมันต้องผ่านไปด้วยดีอย่างแน่นอน แต่ดูทรงแล้ว เฮ้ย เสียว เสียวไข่ มา <laughs> แบะ ตาย ออกทะลุแมป very good เออ ช่วงนี้น้ำลายฟูปากมาหน่อย ช่วงนี้พูดมาก ก็เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เนี่ย โอเค เราไปกันต่อเลย หวังว่าน่าจะไม่มีใครกดปุ่มไอเวนนั่น ผมคาดตรีบไปเลยครับ รีบไป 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 เนี่ย เราจะซื้ออะไรกันดีดิ คูณสาม ผมจะซื้ออะไรเดตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเลย ซื้ออะไรดีนะ ผมซื้อ Epic Sauce ด้วยกัน ซื้ออะไรก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าผม ใช่ไหม เรียบร้อย ใส่เข้ามา <laughs> เออดูด เย้เมื่อเมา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 จังหวะนี้ กินเหล้ากินเหล้าเมาซอสมะเขือเทศ <laughs> แช่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมาเกินไป ตอนนี้ผมได้กิ้งนอนคุยกับรากมะม่วง ซึ่งตอนนี้ผม ทำออลิเช็ตอะไรไม่ได้เลย คือประเด็นว่ามันต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม อ้าว กลับมาเป็นเหมือนเดิม เสียเลือดฟรีไปครึ่งหลอด Very good จังหวะนี้ โอ้ หมดเราต้อง เอ๊ะ ยืนท้าทายนี่ เกือบไป เมื่อกี้เหมือนจะพูดคำหยาบแต่ผมไม่ได้พูดนะฮะ แต่มันเกือบจริงๆอ่ะ เสียวด้วย เอ๊ะ เพื่อนผมโชว์ของ เหมือนของเขาดีกว่าของผม แล้วก็น้ำน้ำน้ำ เว้ย เมากาว เฮ้ ไวขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มาจบอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่เฟกเลย เอิ่ม หวังว่าน่าจะไม่มีใครไปกดปุ่ม ไม่นะ อย่านะโว้ย อย่านะ อย่านะ โอ้ ต้องรีบไปเอาที่หลบก่อน รีบไปเลยฮะ รีบไป เออเริ่มมืดละ เรามาอยู่กับผู้สาวใจเกเรเฟื่อหมาป่านะฮะ นี่ นี่ อะไรวะ เชื่อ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  ผม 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 เพื่อนเรา โอ้โห เกือบแตก พระเจ้าช่วยมันดำสนิทมิตรสหาย เพื่อนผมเดินห้าวมาก ผมตายได้ไง โคตรแซด เออ เราต้องดื่ม บุงกำลัง เราจะกลับไปไอ้ปุ่มเวนนั่นอีกครั้ง และกดเกลียนเฟียนให้เด็กดี เด็กดีก็บ้าแล้ว อะไรวะ ทุกคน มันมันเกิดอะไรขึ้นเลย จี้ no behave behave ดแฮ่แฮ่ อะไรวะเนี่ย เล่นแรงไปไหม ยำยำยำ เออ วิ่งเร็ว แต่ยังหมุนติ้วไปลูกข่างอีกนะ อย่าเพิ่งหยุดตรงนี้ อย่าเพิ่ง ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วผมก็ตาย เกมดีจริงๆ เออ เออ ไงเนี่ย เออ เฮ้เฮ้เจเจเลฟิน ไอ้สตูด น้ำยาชูกำลัง ดื่มเข้าไปเลย และฉันก็จะเป็นอมตะมึนเมา โอเค เรามาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งค้าง เอ เอฟ เค บอกว่าอย่าเพิ่งค้าง เอ เอฟ เค ไม่นะ กดซื้อ yes dot กดใส่เลย หมดตูด ขอฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่ง มึนเมาอย่างกะเสพของดี ช่วงนี้ของขาดก็เลย ก็เลยเมียนมาปวดศีรษะ เอิม กระโดดไวขึ้น กระโดดสูงขึ้น น่าจะคอมโบกันได้อยู่นะมั้ง ไม่นะ ไปเร็ว ไม่ไม่ไม่ ผมเร็วกว่ามัน นับเดด ผมเดด สมอลโล ตอนนี้รู้สึกร้อนมาก นี่ ผมรู้สึกว่าไอ้ของอันนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย พริกมันยังโอเคกว่าเลยนะฮะ อ่ะนะ เราจะมาซื้ออะไรกันดี เฟกเลย เฟก หวังว่าน่าจะ อีกคนนั้นอีกแล้ว เพชร เพชรกี่บาท เนี่ย ไอเทมห้าบาท มันหวังว่ามันจะช่วยอะไร ปลาซิลซื้อมาก่อนนำ โอเค อีควิก เรียบร้อย มีปลาซิลอยู่ด้านหลังผมด้วย เช็ดขี้ ถ้าผมซื้อแทร มันคืออะไร ของเอเปกที่ใครๆก็ไม่เคยมี โอเค ซื้อไปให้หมด ทำไมอ่ะ ของผมจะหายไหม ใช่ครับ ของผมหาย ต้องซื้อใหม่ อ๋อ นี่ เอ๊ะ ฉันรักคุณ I love you my heading เฮ้ย ของโคตรเจ๋ง หรือว่าผมเดินไว จริงก็บ้าละ มันเหมือนกดค้างมันจะวิ่งไวแฮะ พี่เขามึนเมา เพราะที่ผมเงียบเพราะว่าผม รู้สึกเกรงกลัว แต่นี่ผมก็ สาบานไว้ก่อนว่าผมจะไม่ทำผิด นี่ I love you มานะ เกือบไปแล้วฮ่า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  นี่เอาป้ายมาโชว์เลย ฮ่าฮ่า เป่งเป่ง โอ้โหมันมาแบบไม่รู้ตัว เออ นูบ นูบมากแม่ ต้องเก็บตังค์ เออน้องหมีสุดน่ารักมันทำอะไรได้บ้าง คูณสอง หรือจะเอาคูณสาม เอ๊ะมาดูของชิ้นสุดท้ายดีกว่าเด้ ชิ้นสุดท้าย ยาพิษเพิ่มกำลัง เป็นของที่เด็กๆกินไม่ได้แต่ผู้ใหญ่กินได้เพราะผู้ใหญ่โตแล้ว เอ้ยมึนเมามึนเมา อย่าเพิ่งเฟกนะ ใช่ครับ หน้ายิ้มสุดอีปิกมันมาแล้ว หัวไฟด้วย เป็นไงทุกคนอาจจะไม่มี แต่ที่จริงทุกคนซื้อกันหมดแล้ว สุดยอดเลยสุดยอด อ่าเออเออเออ คืออะไรดี รองเท้าอันนี้มันไม่ค่อยช่วยผมเลย โคตร นี่ นูบ กดเด ใช่ เพื่อนกดแล้ว แล้วผมก็เดินเข้าไปตายอย่างเอเปก ร้อน เฮ้ย ทุกคนดูคนนี้ไว้ คนนี้เขาเป็นบุรุษ แข็งแกร่ง ขอไปเปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง ร้อนมาก เอ๊ะ มันคืออะไร มันคืออะไรครับจังหวะนี้ ไปเลย speed boost animation เด็กคนนู้นไม่นะ no รุดอย่าทำฉัน ไม่ไม่ รู้สึกเบื่อ เอ๊ะเอ๊ะ nice good อ้าว very fast จังหวะนี้ของ จังหวะนี้ตัวผมตัวแหลกมาก พระเจ้าช่วย งั้นไปเลย ตายไม่เป็นไร โอ้ย ฟันกระแทกกระจก เละอ่ะ ผมติดบั๊ก เข้ายากเข้าเย็น โอ้มารวด เกมนี้มันทำให้ผมตกใจขั้นสูงสุด เพราะว่าตอนนี้ผมตากแดดมาทั้งวัน นี่ไปกันเลย แต่บอกเลยว่ากว่าจะได้คูณสองต้องขายรองเท้าทิ้ง ราคามันแพงเกินไป นับ nice เราต้องดื่มยาชูกำลัง เอ้ยเล่นรองเท้าไปด้วย เอ้ยเย่ อย่าพึ่งล้มนอน ที่จริงๆ ไม่ฟังคำพูดเลย ไปเลยกด อย่านะ อย่ามีใครไปเปิดปุ่ม แต่เมื่อไรเองจะรู้สักที ตอนนี้ผมกลายเป็นเบเบดไปแล้วหนึ่ง อี เอ ใช่ แล้วมันก็ไม่ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว คืออะไรไม่รู้ เออเพชร เพชรพลอยพลอยเพชร มันคืออะไร นี่ นี่เราต้องขาย อีควิดแต่มันขายแล้วขายเลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาเงินไปซื้อเพชร เพชรพลอยพลอยเพชร เอ๊ะซื้อหมาป่า yes oh yes get it จับ ไม่ อย่าทำฉัน หยุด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 ก่อนแป๊บ นี่ ตัวผมมันเกรียน ตัวผมมันบัก ก็ขอ ปิดคลิปก่อน เดี๋ยวตอนนี้มันจะหัว เดี๋ยวตอนนี้หัว ผมมันร้อนๆละ ก็ขอตัวลาไปก่อนบายบุย ไปละไม่มีไม่ไปละไม่มี intro ปิ้ว เอ๊ะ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  เอ๊ะ ยากจริง